ครับเราก็กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ Success Diary ครับบันทึกความสำเร็จกับนักธุรกิจ S Nature เรายังอยู่กับ 2 ท่านครับหุ้นส่วนธุรกิจ S Nature ระดับ Team Leader คุณซูและคุณกอบนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับในเมื่อตอนก่อนที่ปิดเบรกที่แล้วนะครับว่าตอนนี้เราจะมาฟังกันว่านะครับทั้งสองท่านนะครับมีการตัดสินใจอย่างไรถึงเข้าสู่ธุรกิจ S Nature กันนะครับ อยากรู้นะครับว่ารู้จักธุรกิจ S Nature ได้ยังไง ถึงเข้ามา
ก่อนที่จะคุยตรงนั้นนิดนึงนะครับขออนุญาตคุณต้อมหน่อยนะครับ
ได้ครับ
จากประสบการณ์ที่เราเคยทำมาตั้ง 20 ปีนี่นะครับทำให้เราได้เรียนรู้ หลายๆอย่าง
ครับ
อย่างนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ที่ไหนใครก็เปิดได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เปิดแล้วอยู่ได้หลายๆที่ก็อยู่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าที่จะเติบโตได้ด้วยเนี่ยมันเพียงแค่บางที่เท่านั้นเอง
ครับ
อย่างนี้นะครับ องค์ประกอบอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรอย่างนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่า
อืม
จากประสบการณ์เนี่ยมันก็จะสอนเราว่า คำว่ามั่นคงเนี่ยคำว่าบริษัทมั่นคง ก็ไม่ใช่คำตอบซะทีเดียว
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
คำว่าท่านประธานหรือคนที่เป็นเจ้าของมีความตั้งใจจริงที่เราเห็นทั่วไปในตลาดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ไม่ใช่คำตอบซะทีเดียวอีกเหมือนกัน
ครับ
อย่างนี้นะครับ สำคัญกว่าสำคัญมากๆเลยก็ตรงที่ว่า ก็คือเรื่องของความเข้าใจในธุรกิจนั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นผมกลับรู้สึกว่า S-Nature ในองค์ประกอบของความพร้อมมันมีครบเลย
อืม
นอกจากเรามีท่านประธานหรือเจ้าของเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มีความเข้าใจแล้ว
ครับ
ประกอบกับมีความตั้งใจด้วย
ครับ
แล้วสำคัญที่สุดก็คือ เข้าใจตั้งใจแล้วก็มีความมั่นคงด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นองค์ประกอบผมมีความรู้สึกมันครบนั่นเองเพราะ
อืม ก็พูดง่ายก็ขออนุญาตนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าพี่ซูได้ใช้ประสบการณ์ของตัวเองตลอด
ครับ ครับ
20 ปีบนเส้นทางธุรกิจเครือข่ายนำมาวิเคราะห์
ครับ
ใช่ไหมครับ เลือกที่จะเลือกธุรกิจร่วมธุรกิจกับ S Nature
ครับ
นะครับ จากที่พี่ซูบอกมา
ครับ
นะครับ แล้วบนเส้นทางของธุรกิจ S Nature นอกจาก พอตัดสินใจเข้ามาแล้ว นอกจากท่านประธานแล้วบริษัทมั่นคงแล้ว แล้วมีความประทับใจอะไรหรือว่าอะไรเป็นปัจจัยอื่นๆอีกไหมครับ
ถ้าเกิดเรามองอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราไปดูในประวัติของธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นะครับ เราลองคิดแบบง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
มันมีบริษัทไหนบ้างในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่อายุของบริษัทเพียงแค่อายุของธุรกิจนี้
ครับ
เพียงแค่10กว่าเดือน
ครับ
แต่มีสินค้าเรียบร้อยแล้วจนถึงวันนี้เนี่ย200กว่ารายการแล้วนะครับ
อ่า
ถ้าเราดูจากประวัติที่ผ่านมา
ไม่มี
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 จะเป็นบริษัทของคนไทยหรือจะเป็นบริษัทมาจากต่างชาติก็ตาม
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเพียงแค่10กว่าเดือน
ครับ
สามารถมีสาขาที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักธุรกิจ S-Nature นี่นะครับ
ครับ
กว่า10แห่งก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ นั่นก็คือเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับ
อย่างเงี้ยนะครับ ใช่เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจ ที่ เกินความคาดหมายในสิ่งที่เราได้รับเมื่อเราเข้ามาทำเรียบร้อยแล้วนั่นเอง
อืม
ครับ
ก็พูดง่ายๆคือเหมือนกับพี่ซูพี่เกาะไม่ได้
ค่ะ
คาดหวังว่าจะดีขนาดนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
พออยู่ก็เริ่มสัมผัสไปเรื่อยๆเอ๊ะแล้วคราวนี้เราพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์กันนิดหน่อยแล้วกันนะครับที่บอกว่าพอมี200กว่ารายการแล้วเนี่ยมีความประทับใจสินค้าตัวไหนบ้างเป็นพิเศษบ้างไหมอยากถามพี่กอบบ้างดีกว่า
ใช่ ครับ
ตัวแรกเนี่ยนะคะที่เราซื้อไปทานก็คือ
ครับ
S Mana กับ S Relina นะคะที่เราเข้ามานะคะ
อาครับ ครับ
แล้วก็ต้องขอบอกว่าเราต้องลองสินค้าเนี่ย
ครับ
ให้มากที่สุดนะคะ
ครับ
พอหลังจากนั้นแล้วเราโอเคนะสินค้าคือพูดง่ายๆว่าเวลาลงทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องสินค้าเนี่ยจะต้องมีคุณภาพเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปสื่อกับองค์กรหรือว่าทีมงานนะคะแล้วก็เป็นการตอบรับที่แบบยั่งยืนมีการซื้อซ้ำสูงเนี่ยก็จะส่งผลทำให้คนที่มาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ อืม
ทำงานง่ายขึ้นนะคะ
อืม
ก็ที่ประทับใจก็คือสินค้าตัวนี้
ครับ
แล้วก็ บริษัทก็มีการพัฒนาตลอดใช่ไหมคะมีมาเรื่อยๆจนณปัจจุบันก็คือจะมีพวกช่วยบำรุงผิวนะคะเอเดนเต้
อาครับ ครับ ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเสริมอาหารพวกไซแม็ก
ครับ
ต่างๆนี่ก็เป็นอะไรที่ประทับใจนะคะ
ครับ
ผมเสริมคุณต้องหน่อยนะครับ
ได้ได้ครับ
วันนี้เนี่ยนอกจากที่คุณก่อพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัว Dynamic
ค่ะ
Dynamic Plus
ที่ว่าเรามีรางวัลไวโอเนี่ยนะครับ
ใช่
อือฮึ
ผมเองโดยปกตินี่เป็นคนนอนดึก
อา
นะครับ คือไม่เที่ยงคืนเนี่ยไม่นอน
ครับ
นะครับ เพราะจะต้องดูข่าว
อาครับ
อย่างนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราทาน Dynamic แล้วนะครับก็คือคุณสมบัติหนึ่งของ
ครับ
Dynamic ก็คือทำให้หลับลึก
อาครับ
อย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยหัวถึงหมอนเนี่ยนะครับก็คือหลับสบายเลยครับ
เออ
เราสามารถหลับได้เลย
ครับ
นี่นะครับ ก็คือตัว Dynamic นี่ประทับใจมากตอนนี้นะครับ
ครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับขององค์ประกอบของปัจจัยที่คุณซูและคุณกอบเลือกที่จะมาทำธุรกิจกับ S-Nature นะครับนอกจากบริษัทแล้วนะครับนอกจากความมั่นคงต่างๆแล้วก็ยังมีสินค้าด้วยเช่นเดียวกัน อย่างสินค้า Dynamic อะเนาะพี่ซูก็คือเป็นเรื่องของเรามีนวัตกรรมระดับโลก
ครับครับ
ใช
ครับ
ใช่ไหม่ครับนั่นคือมีความน่าสนใจและนอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากตัวสินค้าแล้ว
ใช่
การที่พี่ซูกับพี่กอบก้าวมายืนอยู่บนเส้นทางความสำเร็จ
ครับ
จนเป็นระดับ team leader รายได้ก็6หลักนะครับ
ครับ
มีวิธีการทำงานยังไงฮะที่ลงไปทำงานกับ downline ยังไงหรือมีวิธีการทำงานยังไงที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงตำแหน่ง team leader
ค่ะ
ผมเองผมมีความเชื่อนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายนี้เป็นธุรกิจที่ใครๆก็ทำได้
ครับ ครับ
อย่างนี้นะครับ มีความรู้เยอะก็ทำได้
ครับ
นะครับ มีความรู้น้อยก็ทำได้
ครับ
นะครับ มีฐานะทางการเงินที่ดีมาก่อน
ครับ
หรือไม่มีฐานะอะไรมาก่อน
ครับ
อย่างนี้นะครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ใครๆก็ทำได้นั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้มากที่สุดที่เป็นแนวทางการทำงานก็คือพยายามทำทุกอย่างเนี่ยนะครับ ที่ให้มันดูง่ายๆ
อืม
อย่างนี้นะครับ เพื่อให้คนทุกระดับที่สามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้เรียนแบบได้นั่นเอง
ก็คือ
ครับ
ทำให้มันง่ายเข้าไว้แล้วทุกคนสามารถเลียนแบบได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
เช่นอะไรบ้างครับต้องมีระบบหรือต้องมีเอกสารมี สื่อมีอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ ถ้าให้ลอกเลียนแบบได้ง่าย คือโดยปกติทั่วไปอะเนาะที่ผมเจอนะครับมันก็จะมีทั้งเว็บไซต์เอยมีสื่อเอยมีระบบการฝึกอบรม
ครับ ครับ
อันนี้พี่ซูเน้นตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ในแง่ระบบนี้เรามีอยู่แล้วครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีโรงเรียนนะครับเพื่อให้สำหรับบางคนที่ไม่มีประสบการณ์การทำงานเลย
ครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะครับโดยที่คนเหล่านั้นจะได้ไม่ต้องมาลองผิด
ครับ อืม
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีระบบรองรับที่ดี
ครับ ครับ
สำหรับ คนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ครับ
คนเหล่านั้นก็คือสามารถเข้ามาร่วมงานแล้วก็สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยนั่นเองอย่างนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าเลียนแบบได้ง่ายๆอย่างเช่นผมก็จะเน้นเรื่องของ
อืม
House meeting
การติดตาม
อา
คนนะครับซึ่งมันเป็นธรรมชาติของคนปกติอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะครับการทำประชุมย่อยๆอย่างเงี้ยนะครับตามบ้านนะครับในที่ทำงาน
อืม
อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ในสังคมปกติของเราเนี่ยมันก็ต้องมีการพบปะอยู่แล้วมันก็แค่การพบปะเหมือนในชีวิตปกติของคนโดยทั่วไปในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนั่นเอง
ก็คือพูดง่ายๆคือใช้ชีวิตประจำวันของเขาแต่เปลี่ยนเรื่องคุยหรือเพิ่มหัวข้อเข้าไปให้เป็นเรื่อง
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ของธุรกิจ
ใช่ใช่ครับ
ให้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าเป็นเรื่องของการเปิดโอกาสให้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ทดลอง
ครับ
ใช่ไหมครับ
สินค้า
เออ
คุยธุรกิจก็สำเร็จแล้วค่ะ
ครับ ครับ
คนสองคนก็คุยกันได้30 คนก็คุยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ก็ทำซ้ำๆทำบ่อยๆก็
ครับ ก็จะมีประสบการณ์ใช่ไหมครับก็จะสามารถไปสอนคนอื่นได้
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
นั่นคือก็เป็นการระบบการเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับนั่นก็คือเส้นทางของความสำเร็จนะครับที่สามารถทำให้ทั้งสองท่านนะครับเติบโตจนมาถึงระดับ team leader แล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจ เอสเนเจอร์ ได้นะครับในช่วงหน้าครับหลังจากที่ทั้งสองท่านนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจ เอสเนเจอร์ แล้วนะครับเราจะได้มาฟังกันว่า อะไรคืออนาคตที่ทั้งสองท่านได้ฝากความหวังไว้กับการทำธุรกิจ เอสเนเจอร์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังคำตอบจากทั้งสองท่านกันครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนครับ
ผมแน่ใจนะครับแน่ใจว่า ประมาณเดือน7ของปีหน้านะครับถ้าเกิดผมต้องการมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องการไม่ได้1ล้านบาทต่อเดือนเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่คลาดเคลื่อนจากนี้
ครับ
อย่างนี้นะครับแล้วก็มั่นใจ
ครับ
อย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าภายในสิ้นปี 2556
ครับ
นะครับ เราจะสามารถที่จะพัฒนาทีมงานภายใต้องค์กรนะครับที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งเป็น leader นี่นะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆ10รหัสเนี่ยนะครับแน่ใจว่าเราทำได้
อืม อืม
อย่างนี้นะครับนี่ก็คือเป้าหมายในเรื่องของการทำงานนั่นเองครับ